ผักไฟเออร์วีดนะจ๊ะเนาะเต็มเลยจ้ะพ่อพี่น้อง เนี่ยจ้ะ เยอะแยะเลยนี่ อันนี้จ้ะ ผักไฟเออร์วีดจ้ะพ่อพี่น้อง
I gotta convince myself I don't want it, even though I do.
ปิดตามาเร็วๆจะไปไหม มาใส่ถุงเท้า วินมาใส่ถุงเท้าก่อน อ่ะ เอาถุงเท้าคู่ไหนมาใส่ทำไมไม่เห็นตรงคู่เลย ใช่ไหม มันคนละคู่อันนั้นคู่ของโน้น ไม่เหมือนกัน
We orchestra
อ้าวใส่นี่
vine. Orchestra vine.
เออสิตะวังอะไรสิตะวังเส้นเอามันเร็วๆใส่เสื้อผ้า
Orchestra.
ไปเร็วๆมาลุกขึ้นใส่เสื้อจะไปไหมมาว้ามาเวอร์อยู่นั่นแหละนิสัย
Va?
อ้าว ลุกขึ้น
Okay.
ยืน อ้าวใส่กางเกง โอ้ยคุณนี่จะไปไหนแต่ละทีมันยากยากลำบากจริงๆเลย เอาใส่ข้างนี้
Okay.
จะหัวเราะอีก
<laughs>
รู้แล้วไม่ต้องดึงหรอกดึงให้แล้ว ใส่ข้างนี้เอา ถือไว้ถืออันนี้ไว้
Two.
อ่าถือนั่นแหละ นี่ก็ถือ โอเคนะแว่นตาลิตเติ้ลแม่ปิดตรงนี้ให้ก่อน
Five.
โอเคปิดข้างนี้ด้วย อ้วนปะนี่เราอ้วนปะ
Eh?
อ้วนไหม
Nej.
ไม่อ้วนเหรอ
Mamma och mamma.
หมาม่าไม่อ้วนโอ้หมาม่าผอม อ้าวใส่นี่ก่อน
Jag kan skåna.
เราจะไปข้างนอกกัน ทั้งฝนตกทั้งลมทั้งหนาว ต้องแบบ มิดชิดหน่อยเข้าใจ เข้าใจ
M.
เข้าใจไหมครับ
ใจ
ครับ
ครับ ลา
เข้าใจครับ
ใจครับ
good boy
Good boy.
<laughs> good boy อ้าวใส่รองเท้าก่อน
Okay.
ข้างไหน ข้างขวาเย้เก่งมาก
There. You also coca. You can also coca.
เออนั่นแหละข้างซ้าย
Go side.
ครับข้างซ้ายอ่ะยกขาขึ้นแม่ใส่อันนี้ให้ก่อน เอาข้างนอกหนาวมาก
Hold me, hold me.
อันนี้เอ้ยอันนี้ข้างขวา นี่ข้างซ้าย
Sai.
ใช่แล้วข้างซ้าย
Jag sitter mig.
ย่าเราจะไปนั่งรถเล่นกันหนาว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  อ่ะอืม เอายกขาขึ้นก่อน โอ้ย เอา นั่นแหละเอาแบบนี้เลย น้ำมูกก็ไหลนี่ทำยังไงดี
Up, up, go away, bus. Up, up, bye, bus. Ta upp.
แต่วิลเลียมแต่ น้ำมูกไหลเต็มเลย ข้างนอกหนาวนะฝนตกนะ Are you ready? Are you ready ใช่ไหม จะไปข้างนอกใช่ไหม วิลเลียมต้องเดินลงข้างล่างหนัก ไม่ขึ้นยังไม่ใช่ตอนนี้
Eh?
วิลเลียมต้องลงไปข้างล่าง ไม่ร้องไม่ร้อง เดี๋ยวแม่เอาผ้าเช็ดมูกให้ก่อน
It's the bye, Mama. No, this is the vine.
ซิตะวังเซน เราไม่ค่อยสบายอย่างเงี้ยแหละเราต้องลงไปข้างล่างก่อนไม่งั้นแม่เข็นหนักเมื่อย เข้าใจไหม
Day.
อืมถ้าเข้าใจก็เดี๋ยวเดินลงไปด้วยกัน
Like this.
ใส่เสื้อก่อน ใส่เองไม่ต้องยุ่ง มาแม่จะใส่เอง
Okay.
เข้าใจ
And
เข้าใจไหม
the first sit the vine.
เดี๋ยวเราไปซิตะวังกัน โอเค
Okay.
เออ เอาไป
Wow. Oj, varsågoda.
ไหนอิน
Titta mamma.
มอเตอร์สแตง
Titta mamma.
ย่อย่อมามาติตา
En komma till.
อืม เนี่ยจ้ะเขากำลังจะทำตึกคอนโดใหม่จ้ะให้คนซื้อแล้วก็ให้คนเช่าจ้ะพ่อพี่น้อง เนี่ยจ้ะ ตึกนี่จ้ะ เขากำลัง เมื่อก่อนเป็นเอ่อ ที่จอดรถเนาะจ้ะ เอ่อตอนนี้เขาก็รื้อออก เพื่อที่จะสร้างเป็น คอนโดจ้ะ ให้คนซื้อแล้วก็ให้คนเช่าที่สาวโคราชจองไว้เนาะจ้ะเนาะ สี่ห้องนอนจ้ะ ไม่รู้จะได้ไหมเดี๋ยวมาลุ้นกันตอนเซตเนาะจ้ะเนาะอีกหลายปีอยู่จ้ะ เราสั่งประมาณสามสี่ปีจ้ะพ่อพี่น้อง จะเซตจ้ะ สาวโคราชจองซื้อไว้ เขายังไม่เซ็ตเลย <laughs> แต่เขาให้เราจองก่อนเนาะจ้ะเนาะ สาวโคราชก็จองซื้อไว้แล้วจ้ะ สี่ห้องนอนจ้ะ สามห้องนอนสี่ห้องรับแขกจ้ะพ่อพี่น้อง เขาสั่งมาสี่ตึกจ้ะ นี่ก็จะพาวิลเลียมเดินออกไป ทางฝนตกจ้ะพ่อพี่น้องตัวป่วนไม่ยอมอยู่บ้าน ก็เลยต้องใส่แบบนี้จ้ะ ที่กันฝนให้วิลเลียมแบบนี้ แบบนี้เลย ที่กันฝนแบบนี้เลยจ้ะ นั่งอยู่ไงล่ะจ๊ะ <laughs> เหงาหงอย ฮัลโหล <laughs> เนี่ยจ้ะ ฝนตกก็ต้องพาลูกออกจ้ะ เขาอยากออกข้างนอก แต่ก็มีที่กันฝนให้เขาไม่เปียกจ้ะแต่เราอาจจะเปียกก็ไม่เป็นไรจ้ะเพื่อลูกคุณแม่ทำได้จ้ะ ไปจ้ะ ไปทะเลกันไปหาเก็บผักกันจ้ะพ่อพี่น้อง ฮะ เรียนแวนตาที่มามา นี่จ้ะพ่อพี่น้องคือผักเอ่อ fireweed ไฟเอ่อ fireweed นะจ๊ะเนาะ fireweed จ้ะ มีทั้ง สีขาวและสีม่วงจ้ะที่เขาบอกเลยจ้ะอุ้ยโดนตำแยลนจ้ะนี่จ้ะ ผัก fireweed นะจ๊ะเนาะเต็มเลยจ้ะพ่อพี่น้อง เนี่ยจ้ะ เยอะแยะเลยนี่ อันนี้จ้ะ ผัก fireweed จ้ะพ่อพี่น้อง อันนี้ก็คือผักกูดด้วยจ้ะเด้อ ผักกูดแต่ว่าเป็นผักกูดที่กินไม่ได้จ้ะพ่อพี่น้องคือมีสารพิษเนาะจ้ะเนาะมีขนจ้ะเนี่ยเขามีขนนะ ขนไม่รุดขนไม่ร่วงจ้ะนี่คือกินไม่ได้จ้ะ ผักกูดจ้ะมีเต็มเลยจ้ะแล้วก็ผสมกับ fireweed นะจ๊ะเนาะ fireweed จ้ะเต็มเลยจ้ะพ่อพี่น้อง fireweed นี่เป็นชาได้จ้ะเอาไปชงชาเป็นสมุนไพรอย่างดีเลยจ้ะพ่อพี่น้องจ๋า ไปพัดน้ำมันหอยจ้ะ เต็มทุ่งเลยจ้ะพ่อพี่น้อง fireweed เนี่ยจ้ะ เต็มเลยจ้ะ นี่ก็ผักกูดจ้ะพ่อพี่น้องแต่กินไม่ได้จ้ะ อันนี้คือผักกูด กินไม่ได้จ้ะ อันนี้กินแล้วตายนะจ๊ะผักกูดจ้ะกินแล้วตายจ้ะเพราะว่าเป็นผักกูดที่มีพิษเนาะจ้ะเนาะพ่อพี่น้องจ๋า จ้ะ fireweed ก็เต็มเลยจ้ะ โอเคจ้ะเดี๋ยวเราไปต่อกันเลย
Ja, I see Mama.
Bra fi mamma. Vad duktig pojke.
Wow.
นี่จ้ะพ่อพี่น้องจ๋าผักชีล้อมงามๆจังจ้ะ ยอดงามงามจ้ะพ่อพี่น้องผักชีล้อม อ่อนๆเลยจ้ะอยู่ก็ริมน้ำจ้ะพ่อพี่น้องจ๋าคืนต้นงามจังจ้ะ อยู่ก็ริมน้ำไหล งามโพดจ้ะ ผักชีล้อมจ้ะ เก็บเอาแต่อ่อนๆจ้ะพ่อพี่น้องนี่จ้ะ ต้นงามจ้ะ อุ๊ย ลื่น พ่อพี่น้องเคยเกือบตก ตกสะ นี่จ้ะพาเก็บผักชีล้อม จ้ะพ่อพี่น้อง ดงเลยจ้า ดงเลยดงผักชีล้อมจ้ะพ่อพี่น้องมีแต่งามๆ ใครอยากได้มาเอาด้วยจ้ะเด้อนี่โยมมีแต่ยอดงามๆเลยจ้ะพ่อพี่น้องเต็มเลยจ้ะ พาได้พักหลายอย่างอยู่จ้ะวันนี้เดี๋ยวจะพาไปดู สะเดาป่าเนาะจ้ะเนาะพาไปดูสะเดาป่า ไปทางนู้นไปนู่นไปนู่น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 ไปตรงตรงเลย ตรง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  นี่จ้ะพ่อพี่น้องจ๋าสะเดาป่า <laughs> นี่จ้ะกำลังขึ้นเลยจ้ะพ่อพี่น้องนี่ยอดงามๆเลยจ้ะนี่ นี่กำลังขึ้นเลยจ้ะสะเดาป่า มาถึงบ้านแล้วจ้าพ่อพี่น้อง นี่จ้า อันนี้คือผัก ไฟเออร์วีดนะจ๊ะ ผักไฟเออร์วีดที่เขาเก็บกันเนาะจ้ะเนาะพ่อพี่น้องนี่จ้ะ เนี่ยจ้ะผักไฟเออร์วีดจ้ะพ่อพี่น้อง จะเอามาต้มกินหรือว่าชงชาก็ได้จ้ะ นี่จ้ะเดี๋ยวสาวโคราชจะเอามาพัดน้ำมันหอยเนาะ สักนิดหนึ่งกินจ้ะพ่อพี่น้องเก็บมาไม่หลายจ้ะ นี่จ้ะผักไฟเออร์วีด แต่มันมันใหญ่แล้วจ้ะเก็บเอาแต่ยอดมัน อันนี้ก็ ผัก ผักเสียนจ้ะพ่อพี่น้องอันนี้ผักเสียน ได้มาหลายอยู่จ้ะ ได้พอดองอยู่จ้ะผักเสียน ได้มาหลายอย่างอยู่จ้ะวันนี้ อันนี้ก็ยอดสะเดาจ้ะพ่อพี่น้อง ยอดสะเดาป่าจ้ะ เก็บมายอดสะเดาป่าเนาะจ้ะเนาะ นี่ก็จะมา กิน สดๆจ้ะ อร่อย ยอดสะเดาป่ากำลังอ่อนๆจะกำลังแตกแบบนี้เลยจ้ะกำลังอ่อนๆเลยจ้ะสะเดาป่า ได้มาหลายอย่างอยู่จ้ะพ่อพี่น้อง จ้ะ แล้วก็ได้ผัก กระถินจ้ะผักกระถินป่ามาได้จ้ะพ่อพี่น้อง ให้ดูยอดกระถินป่าเนาะ โอ้ยงามค่ะพ่อพี่น้องเอ้ยสาวโคราชเก็บมาทั้งพวงเลยจ้ะนี่จ้ะ <laughs> นี่จ้ะพ่อพี่น้อง ยอดกระถินป่าอ่อนๆของสาวโคราชเลยจ้ะเห็นจ้ะ งามๆเลยจ้ะพ่อพี่น้อง จ้ะกำลังจะดอกจ้ะสีสีม่วง ดอกน้อยๆนี่เห็นไหม เนี่ยจ้ะกระถินป่าได้มากำหนึ่งกำเริ่มเลยจ้ะพ่อพี่น้องกินอย่างอร่อยจ้ะมันแผลบเลยจ้ะ อร่อยจ้ะกระถินป่า ไปเก็บได้กระถินป่ามาจ้ะ อย่างงามพัก ได้มาหลายหลายอยู่จ้ะ กำใหญ่ๆอยู่เลยผักกระถินนี่ เนี่ยจ้ะ อร่อยจะกินมันมากเลย อร่อยมาก กระถินป่าเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวจะไปล่าง อันนี้กระมังประดา เดี๋ยวเอาไปคืนแกะ ใส่ปลามา นี่ก็ยอดผักชีล้อมจ้ะพี่น้องนี่ นี่จ้ะผักชีล้อม ใบใหญ่เกินอันนี้ไม่ใช่เด้อ อันนี้ผักเสียน เก็บผสมกันมา นี่จ้ะผักชีล้อม อันนี้ผักชีล้อมจะยาวยาวจ้ะพี่น้องต้นยาว ต้นยาวใหญ่ๆหัวผักชีล้อมอ่อนๆเลยจ้ะ นี่จ้ะ ได้มาหลายอย่างจะพาตัวป่วนออกไปนอกบ้านเนาะ ฝนกระตกจ้ะพ่อพี่น้องจ้ะ อันนี้คือผักชีล้อม ยอดงามๆอวบๆจ้ะ ได้มาหลายอย่างจ้ะพ่อพี่น้องวันนี้คุ้มอยู่จ้ะออกข้างนอกไปก็ได้พักมาหลายอย่างคุ้มอยู่ พอดีก็บ้านไม่มีผักกินได้จ้ะไม่ต้องไปซื้อไม่ได้ไปตลาดจ้ะ เดินไปเก็บหาเก็บผักป่าเอา เดี๋ยวเก็บได้กระเทียมจ้ะ กระเทียมได้กำนิดหน่อยหนึ่งจ้ะมี คนเข้าไปเก็บมาแล้วเนาะ กระเทียมป่า นี่จ้ะ มีกระเทียม ไปได้กระเทียม กระเทียมคือกระเทียมบ้านเองเลยจ้ะที่ไปเก็บมางวดที่แล้วนี่เลยจ้ะก็ได้มาประมาณกำหนึ่งเลยจ้ะเพราะไม่แนมกระเทียม นี่จ้ะ นี่คือหัวกระเทียมจ้ะหัวกระเทียม นี่คือหัวกระเทียมป่าเนาะ คือกระเทียมบ้านเองอะไรจ้ะ หอมหอมอร่อยจ้ะหัวเขาอร่อยมากเลย ยอดงามแต่ทั้งต้นมาเลยจ้ะพ่อพี่น้อง มีหัวจ้ะ ได้หลายอย่างจ้ะ ก็ได้นี่จ้ะ ผักแป้นป่า ต้นแข็งใส่จะต้องลวกเลยจ้ะ ได้มากำหนึ่งจ้ะพ่อพี่น้อง ค่ะก็ได้ ผักป่าเนาะจ้ะเนาะไปเก็บผักป่าก็ได้ผักป่ามาเท่านี้เลยจ้ะพ่อพี่น้องจ้าสาวโคราชก็เพิ่งกลับมาถึงบ้านเนาะจ้ะเนาะก็ได้มาประมาณนี้จ้ะ นี่เลยจ้า <laughs> ผักป่าสวีเดน จ้ะพืชผักป่าสวีเดนเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเองจะมาทำกินกันเลยจ้ะ นี่จ้า ได้มาดังกระมังใหญ่ๆ ข้างนอกอีกจ้ะในถุงอีกจ้ะหลายจ้ะพ่อพี่น้องจ้า สำหรับคลิปนี้สาวโคราชขอจบคลิปเพียงเท่านี้ด้วยจะเด้อสาวโคราชขอฝากช่องสาวโคราชสวีเดนไว้กับพ่อแม่พี่น้องฝากพ่อแม่พี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งดิ้งๆให้สาวโคราชด้วยจะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจสาวโคราชทำคลิปต่อไปจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนจ้ะสวัสดีจ้า ได้ผักเยอะเลย <laughs>